สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้เราจะมาเปิด Box Set ของ The First Album ของ โฟร์ อีฟ กันนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มี Box Set ของ โฟร์ อีฟ มา หนึ่ง อัน เรามาเปิดดูกันซิว่าข้างในเราจะได้อะไรบ้างนะครับ โดยมีภารกิจก็คือตามหารูปสุ่มของน้องไม้นะครับ มาดูที่ตัวของ Box Set กันก่อนนะครับ ข้างหน้าของ Box Set ก็จะมีสัตว์อยู่สาม สามตัวนะครับ มี Swan มี Unicorn แล้วก็มี Fox นะครับ เป็นสัตว์ประจำทีมของ โฟร์ อีฟ ตอน ออดิชั่นเข้ามา ข้างหลังก็เป็น โฟร์ อีฟ ลายก็สวยงามนะครับ มาเปิดกันเลย มาตอนฝาข้างในไม่มีอะไร เปิดมาเราก็จะเจอแผ่นแรกคือ เป็นอะไรครับ เป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ของ โฟร์ อีฟ อันนี้เราสั่งแบบมีสติกเกอร์ด้วย ก็มีสมาชิกทั้งหมด เจ็ด คนนะครับ เริ่มด้วยน้องอาอาย ไมาย แฮนนา พัน ตาออม โจลิน ฝ้ายนะครับ เจ็ด คนนี้ ก็เป็นสติกเกอร์ลายการ์ตูนของสมาชิก โฟร์ อีฟ ต่อมาก็จะเจอ photobook ใน photobook ใน photobook มีอะไร ใน photobook ก็ด้านหน้าก็จะเป็นสมาชิก เจ็ด คน ตามที่บอกไป ด้านหลัง ด้านหลังก็เขียนเป็น The First Album นะครับ มาดูกันข้างในมีอะไรนะครับ ข้างใน เปิดมาก็เจอเลยนะครับ ไม่ได้ <laughs> ไม่ต้องลุ้นเลยนะครับ ไม่นะไม่ไม่ เปิดมาเป็นรูปสุ่มของน้องอาอาย คนแรก มาดูซิว่าใบที่สองจะได้ของ ของน้องฝ้ายนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง รูปแบบนะครับ สอง สไตล์แต่ของแต่ละ member โอเค ได้แล้ว มาดูกันสิว่าข้างในของ photobook เจออะไรบ้าง ก็เจอรูปถ่ายหมู่นะครับ ก็ สองพันยี่สิบเอ็ด The First Album ก็มีส่วนใหญ่จะเน้นไปทางรูปครับ เพราะเป็น photobook เนาะ เปิดให้ดูทีละหน้าเลย Unicorn Fox แล้วก็ Swan นะครับ ไปกันแบบเร็วๆ ก็มี Special Thanks ของสมาชิกทั้งเจ็ดคน แล้วก็มีเพลง หมดแล้วสำหรับ โฟโต้บุ๊ก ต่อมาเจออะไรอีก อันนี้เป็นโปสเตอร์นะครับ เป็นโปสเตอร์ เอ สาม โปสเตอร์ เอ สาม เปิดดูดูไม่ออก โปสเตอร์ เอ สาม นะครับ The First Album ส่วนสุดท้ายเป็นแผ่น ซี ดี สำหรับ The First Album ทั้งหมด เก้า เพลงนะครับ สรุปว่าสำหรับมินิ ไม่ใช่มินิ เป็น Box Set ของ โฟร์ อีฟ The First Album เราได้รูปสุ่ม มินิโปสการ์ด ของน้องอาอาย แล้วก็ของน้องฝ้ายนะครับ ตามนี้นะครับ ก็ไม่ได้ของน้องไม้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า